สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์วันนี้มีในส่วนของยาริสตัวแฮชแบ็ก5ประตูคันสีขาวครับนะปี 2021 ครับ 1.2 สปอร์ตนะครับโอ้โหเลขไมล์ 40,000 เท่านั้นกับราคาครับนะ 429,000 ใครตามหาสีขาวอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าป้ายทะเบียนเขาสวยมากนะครับ752 ครับนะใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยทั่วประเทศนะครับหรือใครอยากขึ้นมารับรถด้วยตัวเองนะครับนะเดี๋ยวผมแถมตั๋วเครื่องบินให้นะครับนะหรือใครไม่กล้านั่งเครื่องบินนะครับเดี๋ยวผมแถมตั๋วรถทัวร์ให้นะครับไม่ต้องกังวลเนาะ เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ผมนี่เหนือๆอยู่แล้วครับนะหรือใครอยากตัดสดครับผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะครับปล่อยรถมา 300-400 คันแล้วครับเรื่องประสบการณ์ไว้ใจผมได้ส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของยาริสครับตัวแฮชแบ็ก 1.2 สปอร์ตปี 2022 ครับเลขไมล์ 40,000 เท่านั้นกับราคาครับนะ 429,000 ครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยผ่อน 8,000 ครับโจทย์ดีฟรีดาวก็ยังมีให้อยู่นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวเลยคันนี้ดอกเบี้ยต่ำสุดครับ 2.69 นะครับผมมีให้แน่นอนนะครับใครอยากได้รีบติดต่อมาด่วนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมความเดิมของเขาก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็ได้ป้ายทะเบียน 3 ตัวครับนะป้ายทะเบียนสวยด้วยครับ752 ใครถูกโฉลกป้ายทะเบียนนี้รีบติดต่อมาด่วนๆนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปี 2022 แล้วเรียบร้อยครับกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็นโนแบล็กนะครับพร้อมกับโคมไฟด้านหน้าที่เป็น LED ตัว Daytime แจ่มๆตัวนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะสภาพของเนื้อผิวโคมไฟครับ รอยหินกระเด็นแทบไม่มีนะครับสวยๆใสๆอย่างนี้ครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแน่นอนนะครับรอยลักยิ้มไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีนะครับนะขออภัยนะลิ้นพันกันไปหน่อยนะพูดไวไปหน่อยนะครับ ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายเราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วครับเพราะรถพวกนี้ไม่ใช่รถเกรด A นะครับใครอยากได้รีบติดต่อมาด่วนๆครับเก็บระหว่างตัวกันชนด้านหน้าครับไม่มีอ้าแน่นอนรถสภาพเกรด A ครับถ้าเอาซื้อมาแล้วผมเอามาทำสีขายนะผมไม่นำเข้าใหม่แล้วนะครับ บอกเลยว่ารถพวกนี้ไม่ใช่รถเกรด A แน่นอนล้อแม็กสีสวยจากโรงงานครับแม็กปัดเงาสีสุโทนแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้ได้ยางดันลอปมาโอ้โหนะเอาไปใช้งานยาวๆปี 2022 ครับ และตัวยางนะครับ 185/60 R15 ครับแม็กอลลอยขอบ 15 รอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับพี่คันนี้บอกเลยว่าเกรด A สุดนะ แล้วก็นี่ครับการแต้มสีตัวโช้คครับนะยังอยู่ครบปกติครับเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติแน่นอนนะครับคันสีขาวนวลๆคันนี้เลยนะครับขออนุญาตดึงให้เห็นกันชัดๆนะครับฝั่งซ้าย สันเหลี่ยมคมๆมือจับสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเป็นสีดำตัวนี้เลยนะครับให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นแน่นอน และที่สำคัญนะครับกระจกด้านหน้าตีตาโตโยต้ามานะฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับนี่ครับตีตาโตโยต้ามากระจกของแท้แน่นอนนะครับไม่มีคำว่าแตกแล้วเอาที่อื่นมาใส่นะกันสาดมีให้แล้วเรียบร้อยครับสภาพหลังคาด้านบนแจ่มๆนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มล้อแม็กสวยทั้งหน้าและหลังครับด้านหลังตัวสเกิร์ตนะครับนะเห็นไหมครับด้านล่างตรงนี้เป็นของแท้จากโรงงานนะครับเขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับกล้องถอยครับชัดๆเลยนะครับตัวนี้กระจกด้านหลังก็เป็นกระจกของแท้นะครับ ตีตาโตโยต้ามาให้แล้วเรียบร้อยเป็นสีเดียวกันกับเส้นเลฟ้านะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานแค่ติดต่อมาและที่สำคัญครับด้านหลังกว้างขวางแน่นอนเอกลักษณ์ของตัวแฮชแบ็กครับ แจ่มไหม หัวน็อตครับนะสวยๆทั้งสองฝั่งไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนครับ คันนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบปกตินะครับร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับห้ามใหม่มาเด็ดขาดนะครับต้องมีร่องการใช้งานแบบนี้เลยเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติ ทั้งซ้ายและขวานะครับมีหมด นะครับรถเกรด A คัดให้แล้วเรียบร้อยราคาหายไปเกือบ 200,000 กว่าบาทนะครับผมแนะนำคันนี้ครับ นะครับราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ6กว่าเกือบ7นะ แต่ราคาผมหายไปเกือบ 300,000 นะเกือบ 300,000 นะครับผมว่าคุ้มเพราะเลขไมล์น้อยด้วย 40,000 เองนะครับนะจัดไฟแนนซ์นี้ใครเครดิตดีมาหาผมเลยครับรับรถภายในวันได้นะครับนะ2อาชีพครับพนักงานบริษัทครับ แล้วก็ข้าราชการนะครับ2อาชีพนี้รับรถภายในวันได้นะครับนะเครดิตเกินปีผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ เงินเดือนนะครับเราไม่ต้องพูดถึงนะทำงานเกินปีรับรถภายในวันอนุมัติเร็วสุด2ชั่วโมงครับแต่ผมเคยทำมาเร็วสุด15นาทีผมอนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยคันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยหรือใครอยากตัดสดสามารถ walk in เข้ามาได้นะครับอยู่มีนบุรีเสรีไทย68แยก1นะครับไม่ได้ไกลกันมากเนาะ ก็ใครซื้อสดนั่งเครื่องมารับรถขับรถกลับบ้านเลยก็ได้นะครับมาดูรถได้นะครับ การจองนะครับนะไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่ใช่เต็นท์เล็กๆนะครับที่ว่าต้องไปยึดเงินจองลูกค้าเต็นท์เล็กๆทำเสียหมดนะครับของผมไม่มียึดครับทุกกรณีนะครับนะไม่มียึดเงินจองแน่นอนนะครับวันที่ลูกค้ารับรถผมคืนมัดจำให้ทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหัก 7% ไม่มีหัก 3% ครับคืนให้เต็มจำนวนแน่นอนนะครับเก็บระหว่างตัวกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนรถเกรด A อยู่แล้วนะครับด้านสันเหลี่ยมของฝั่งขวาก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มล้อแม็กแจ่มๆทั้ง4ล้อ และที่สำคัญกันสาดนะครับมีให้พร้อมครบจบครับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ ตัวเบาะครับสีดำแบบนี้และจะเข็บสีฟ้าให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับตัวพรมนะครับนี่นะกันรอยครับ เป็นตรงนี้เป็นอันนี้นะ เขาเป็นลายนะครับรถมายังไงเราขายไปอย่างนั้นครับอันนี้ลูกค้าคนเก่าน่าจะซื้อติดตั้งมาติดตั้งเองนะครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยเนาะ สภาพของตัวหลังคาครับนะสีสวยใสๆและที่สำคัญครับ บานพับโอ้โห นะ แจ่มมากขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดูนะครับ นี่ครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติครับสีเดียวกันกับตัวรถและเปลือกของเปลือกส้มครับเห็นเนื้อผิวเขาไหม มันต้องเป็นเปลือกส้มแบบนี้นะครับห้ามเรียบมาเด็ดขาด ถ้าเรียบมาแสดงว่าคันนั้นมีการโป๊ะมาแน่นอนนะครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับ นี่เลยนะ อยู่ครบแน่นอนครับคัดรถให้แล้วเรียบร้อยครับอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะ 23.3 กิโลต่อลิตรครับติด1ใน 3ครับของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยนะครับคือยาริสตัวนี้เลยนะครับนะตัวแฮชแบ็กตัวนี้แรงม้าไม่ต้องพูดถึงครับนะเครื่อง4สูบ16 วาล์วอยู่แล้วพวงมาลัย multifunction ครับรอยแหวนขูดไม่มีแน่นอน นี่ครับ เบาะคู่หน้าก็ไม่ได้ขายไม่ได้ยุบตัวครับ ใครอยากได้คันนี้ไว้ใช้งานติดต่อมานะครับนะ063-407-8822 เบอร์โทรนี้โทรหาผมโดยตรงนะครับตัวแดชบอร์ดตรงคอนโซลตรงประตูครับนะ กระจกหน้าต่างครับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีมาให้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับในหมวดของ auto run มีมาให้แล้วเรียบร้อยกันล้อฟรีก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับหน้าจอของแท้จากทางโตโยต้าขนาด 4.2 นิ้วนะครับ ผมอาจจะพูดไวหน่อยนะ เพราะว่าเซียนแล้วนะเรื่องยาริสเนี่ยบอกเลยว่าผมนี่เซียนที่สุดแล้ว มาสเปคมันก็เดิมๆนะครับนะที่ผมรีวิวมา แต่อยากให้เห็นความเดิมนะครับนะอยากให้เห็นความเดิมว่ารถมันเดิมยังไงนะครับนะ ลูกค้ามาซื้อรถมือสองไม่มีอะไรมากนะครับก็ลูกค้าอยากดูว่ารถมันเดิมมันเคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาไหมนะครับก็สภาพดีปกติเลยนะครับนะพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีนะเบรกมือขออนุญาตดึงให้ฟังครับเสียงแน่นๆนะครับ DC 2 โวลต์ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับที่พักแขนมีมาให้นะครับ ในส่วนของ book service นะครับนี่เลยนะครับ book service นะครับสมุดรับประกันรถก็มีให้นะครับนะใครอยากได้ไว้ใช้งานก็สามารถเอาเข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะครับหน้าจอนะครับนะขนาด 4.2 นิ้วนะครับของแท้จากทาง Toyota เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะกล้องถอยชัดๆขออนุญาตดึงให้ดูครับ นี่เลยนะครับนะเส้นบอกกะระยะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่ม เลขไมล์แสดงที่ 46,939 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับปี 22 คันสีขาวด้วยนะครับมันดีตรงที่ว่าคันสีขาวแหละน้อยเริ่มน้อยแล้วนะครับนะคันสีขาวนะครับ ราคานี้คันสีขาวจะอยู่ที่ประมาณ4 439 449 ประมาณนี้นะคันนี้ผมขายแค่429นะครับ ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ครับ ใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าใหม่กลิกแน่นอนนะครับไม่มีการถอดเครื่องไม่มีการ เอาคัสซีไปเจียไปตอกไปต่อไปเชื่อมยังไงไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าเอารถพวกนั้นมาเราจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แน่นอนและรถต้องเป็นรถมือหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราไม่นำรถมือสองมาเพราะว่า มันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เพราะว่าไฟแนนซ์เขาต้องซื้อรถจากเราไปก่อนแล้วก็ไปขายให้ลูกค้านะครับก็มันจะเป็นประมาณนี้ไฟแนนซ์เขาจะตรวจสอบอีกรอบหนึ่งก่อนลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเครื่องยนต์ VVT-IE นะครับนะ4สูบ16 วาล์วเนาะตัวนี้ 92 แรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนครับ ให้ดูก่อนนะครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีแน่นอนนะครับคานด้านข้างครับซุ้มโช้คครับนะสวยๆเม็ดอาร์คอยู่ครบปกตินะครับ แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับหัวน็อตสวยทั้งสองฝั่ง เม็ดอาร์คอยู่ครบปกติแน่นอนนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานนะเอาไว้ใช้งานดีกว่านะพูดบ่อยเหลือเกินนะครับฝากระโปรงของแท้นะครับหัวน็อตนี่คมกริบ นี่ครับเห็นทุกซอกทุกมุมครับไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงนะดูผ่านกล้องผมนี่ก็เหมือนเห็นรถตัวจริงแล้วนะครับก็ใครอยากจองออนไลน์สามารถจองมาได้เลยนะครับนะมาดูรถแล้วไม่ชอบผมก็คืนเงินมัดจำให้นะครับจองเข้ามาล็อกสิทธิ์ของตัวเองก่อนนะครับจะได้ว่าคันนี้ใครมายุ่งนะฉันจองแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับการจองไม่ใช่ว่าการจองแล้วเอาเลยอย่างนี้ครับมาดูรถก่อนก็ได้นะครับ หรือใครอยาก walk in เข้ามาผมก็อยู่มีนบุรีนะเสรีไทย68แยก1นะครับ walk in เข้ามาเลยจะมีพนักงานต้อนรับนะอยู่ข้างหน้าบอกว่ามาติดต่อหาแมนน้อยนะครับผมบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ